CATL เปิดตัวแพลตฟอร์มโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบใหม่ เสริมแกร่งด้านความปลอดภัย แม้ชนด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากทีมวิจัยกว่า 20,000 ชีวิต และทุ่มทุนเกือบ 184,000 ล้านหยวน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาพูดถึงแพลตฟอร์มโครงสร้างแชสซีรูปแบบใหม่จากทาง CATL โดยการพัฒนาโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบนี้ ทาง CATL ได้ใช้ทีมวิจัยกว่า 20,000 ชีวิต และทุ่มทุนกว่า 184,000 ล้านหยวน หรือราวๆ 860,000 ล้านบาทสำหรับโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบใหม่นี้ โดยเน้นย้ำไปที่ความปลอดภัยในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ให้เข้ากับโครงสร้างทั้งระบบ เพราะโครงสร้างตัวถังรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีนะครับ มีความสำคัญไม่แพ้กับการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าจาก CATL ซึ่งแบตเตอรี่ของทาง CATL นะครับ ก็ผ่านการทดสอบหลายรายการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทดสอบไฟไหม้ การฝังเข็มนะครับ การแช่น้ำและอื่นๆ และอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับ นั่นก็คือโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้า โดยแพลตฟอร์มโครงสร้างรูปแบบใหม่จาก CATL นี้นะครับ ทาง CATL ได้ใช้ชื่อว่า Bedrock Skateboard Chassis หรือว่า CIIC Ultra High Security Ultimate Edition ซึ่งเป็นการพัฒนามาจาก CIIC Skateboard และนอกจาก Bedrock Chassis ของ CATL จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะครับ ยังมีการจัดการด้านพลังงานที่ดีขึ้น เพื่อให้แชสซีกลายเป็นตัวพาพลังงานที่จะขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างอิสระและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับทาง CATL ยังได้มีการโชว์ผลทดสอบจากโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้าแบบใหม่ โดยเคลมว่า CIIC Bedrock Chassis สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ถึง 85% โดยได้โชว์ผลทดสอบการใช้ CIIC Bedrock Chassis นะครับ หรือว่า CIIC Ultra High Security Ultimate Edition ในการชนด้วยความเร็วถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ Bedrock Chassis หรือว่า CIIC Ultra High Security Ultimate Edition ที่นำมาทดสอบการชน ก็มีการพรางตัวอย่างมิดชิด แต่ด้วยไฟรถที่ทะลุออกมาจากการพรางตัวนะครับ ก็น่าจะพอเดาออกว่าเป็นรถยนต์แบรนด์ไหนรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยุดภาพให้ดูในบางช่วงบางตอนนะครับว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูช่วงไฟหน้าว่าเป็นยังไง และนี่นะครับไฟท้ายรถลองสังเกตดูคุ้นๆไหมครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับคิดว่าเป็นแบรนด์ของอักษรย่อตัว N นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นอักษรย่อน่าจะเป็นตัว S เดี๋ยวเราลองมาดูผลทดสอบลักษณะการชนไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งก็เป็นการชนเต็มพื้นที่ด้านหน้ารถ ก็เป็นการเร่งความเร็วให้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปเต็มแรง ก็จะเห็นว่า action เท่ากับ reaction นะครับ ตามโมเมนตัมของรถหลังเกิดการชน ซึ่งชนแค่ด้านหน้านะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนด้านท้ายนะครับ ก็หลุดออกมาเช่นเดียวกัน และผลทดสอบการชนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยยับไม่เหลือนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิใต้ท้องรถที่มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ อยู่ที่ 29.5 องศาเซลเซียส ในส่วนของแบตเตอรี่ก็ไม่เกิดความเสียหาย โหลดกระแสไฟฟ้าลดลงจนเหลือศูนย์ภายใน 0.2 วินาที ซึ่งเมื่อเกิดการชนนะครับ จะมีการตัดกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงแบบทันที ซึ่งการชนนะครับถึงแม้ส่วนหน้าเนี่ยจะยับไม่เหลือชิ้นดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของเสา A นะครับยังคงรูปเดิม รวมถึงในส่วนของประตูนะครับก็ยังคงเปิดได้ และที่สำคัญนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ก็ไม่เกิดประกายไฟหรือว่ามีการลุกไหม้ตามมา อีกหนึ่งรูปแบบการทดสอบนะครับก็จะเป็นการทดสอบการชนเสา โดยให้เสานะครับอยู่ตรงกลางของส่วนหน้ารถ แล้วชนเข้าไปด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหากใครไปดูงาน Motor Expo นะครับหรือว่าเข้าไปดูตามบูธแล้วมีการโชว์โครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ต่างๆนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ส่วนใหญ่นะครับจะมีคานรับแรงกระแทก เฉพาะในส่วนของล้อด้านซ้ายและด้านขวาเท่านั้นนะครับไม่มีคานรับแรงกระแทกช่วงตรงกลางนะครับซึ่งระหว่างคานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับหรืออลูมิเนียมเชื่อมอยู่ก่อนจะมาถึงส่วนที่แข็งแรงขึ้นในตัวของโครงสร้างห้องโดยสาร และการทดสอบการชนเสาลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้รู้ว่าเมื่อขับรถมาด้วยความเร็ว แล้วเกิดอาการเสียหลักจนเกิดการชนเสาลักษณะนี้นะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไง นี่นะครับรถที่สวมโครงสร้าง BEDROCK Chassis นะครับหรือว่า CIIC Ultra High Security Ultimate Edition ก็น่าจะยังคงเป็นรุ่นเดิม เรามาดูผลทดสอบกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับก็มีการชนเสาเข้าไปตรงกลางของส่วนหน้ารถอย่างเต็มแรงนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวรถนะครับอัดกับเสากระแทกเข้าไปยันในส่วนของกระจกหน้ารถเลยนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ แม้จะมีการชนด้านหน้า แต่ส่วนท้ายรถนะครับก็ยังหลุดออกมาตามโมเมนตัมของรถหลังเกิดการชน ก็ถึงกับล้อลอยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้นะครับ นอกจากเรื่องของ Airbag ที่ทำงานแล้ว จะเห็นได้ว่าตัวแบตเตอรี่นะครับไม่เกิดประกายไฟหรือว่าไม่เกิดการลุกไหม้ตามมา และนี่นะครับเขาก็ได้ลองนำโครงสร้าง Bedrock Chassis เปล่าๆนะครับไปชนดู ซึ่งทุกคนสังเกตเห็นพวงมาลัยของรถหรือเปล่าครับว่าเป็นแบรนด์ไหนนะครับ ก็น่าจะไม่ต้องสืบกันแล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์อะไร นี่นะครับก็จะเห็นว่าทุกส่วนที่ชนนะครับ ยับเยินไม่เหลือชิ้นดี แต่ถุงลมนิรภัยยังทำงานได้ปกติ อุณหภูมิของ battery อยู่ที่ 21 องศา และเมื่อมีการยกรถดูนะครับ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างในส่วนของ battery ยังคงสมบูรณ์ ซึ่งถึงแม้หลังจากการชนนะครับ จะมีการทดลองนำรถไปจอดทิ้งไว้ ก็ยังไม่เกิดอาการลุกไหม้ใด ๆ นะครับ นอกจากนี้นะครับทาง CATL ยังได้เปิดตัว partner ที่จะใช้แชสซีแบบ Bedrock Chassis นี้ด้วยนะครับ โดยเป็นแบรนด์ AVATR ซึ่งก็แอบแปลกใจเล็กน้อยนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ในการทดสอบนะครับเป็นแบรนด์หนึ่งแต่ว่า partner ที่เปิดตัวว่าจะใช้โครงสร้างนี้เป็นรายแรกนะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ ซึ่งทาง AVATR นะครับก็ยังไม่ได้บอกว่าจะเริ่มติดตั้งหรือว่าปรับใช้กับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนเป็นรุ่นแรก แต่ทาง AVATR นะครับก็พร้อมเสิร์ฟนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.